สุดสะพรึง แผ่นดินจะสั่นสะเทือน เปิดคำทำนายโหรหลวง 3 สิ่งต่อไปนี้จะเกิด หลังสิ้นพระราชินีรัชกาลที่ 9 อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุด แม้แต่ความรุ่งโรจน์แห่งยุคทองของแผ่นดินไทย ก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกาลเวลา วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.ประเทศไทยทั้งประเทศเงียบงัน ข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดังก้องไปทั่วทุกสื่อทุกหัวใจของคนไทย พระชนมพรรษา 93 พรรษา พระราชินีในรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ทรงจากไปอย่างสงบ นับเป็นการสิ้นสุดอีกหนึ่งยุคสำคัญของราชวงศ์จักรี และเป็นสัญญาณที่ผู้รู้หลายท่านกล่าวไว้ว่า นั่นคือการสิ้นสุดอย่างแท้จริงของรัชกาลที่ 9 ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงสว่างแห่งความหวัง ในยุคที่แผ่นดินยังคลุมเครือ พระราชกรณียกิจนับพันนับหมื่นโครงการ เปลี่ยนพื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งให้กลายเป็นสีเขียวแห่งชีวิต ฝนหลวง อ่างเก็บน้ำ ทฤษฎีใหม่ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ไม่ได้เป็นเพียงโครงการคือความรักที่หล่อหลอม เป็นรูปธรรม ประชาชนรักและเทิดทูนพระองค์อย่างสุดหัวใจ ไม่ใช่เพียงเพราะพระบารมี แต่เพราะความเป็นพ่อที่แท้จริง รัชกาลที่ 9 เป็นยุคแห่งความสมบูรณ์แบบ ในสายตาคนไทยเป็นยุคที่ไม่มีใครคิดว่าจะสิ้นสุด แต่เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 พระองค์เสด็จสวรรคต คนไทยต่างโศกเศร้าจนหัวใจแทบแตก หลายคนเชื่อว่ารัชกาลที่ 9 ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่แท้จริงยังไม่จบสนิท เพราะยังมีพระพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความต่อเนื่องของยุคนั้น จนกระทั่งคืนวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เสียงนาฬิกาดังขึ้น 21:21 น.จึงเป็นการสิ้นสุดของรัชกาลที่ 9 อย่างสมบูรณ์ ในพระพุทธธรรมนาย และคำพยากรณ์โบราณที่เล่าต่อกันมาว่า มีข้อความหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อพระราชินีแห่งยุคทองดับแสงลง แผ่นดินจะสั่นสะเทือน ผู้คนจะสับสนหลงทาง แต่นั่นคือเส้นทางสู่ความรุ่งเรืองใหม่ ทรัพย์สมบัติสูญหายไปจากยุคอยุธยาจะถูกค้นพบและความสงบสุขจะกลับคืนสู่แผ่นดิน คำพยากรณ์นี้เชื่อมโยงโดยตรงกับรัชกาลที่ 10 ยุคแห่งการทดสอบความจริงและการฟื้นฟู หลวงพ่อฤาษีลิงดำผู้เคยทำนายเหตุการณ์สำคัญของชาติได้อย่างแม่นยำ ท่านเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อถึงยุคที่ประชาชนไม่รู้จะพึ่งใคร ฟ้าจะส่งกษัตริย์ผู้ทรงธรรมกลับมาสถาปนาแผ่นดินใหม่ บ้านเมืองจะพบแสงทองหลังเงามืดแห่งกรรม ประชาชนจะกลับมาเข้าใจธรรมะ และชาติจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ด้วยความสามัคคี นักโหราศาสตร์หลายท่าน ยังกล่าวว่ายุคแห่งรัชกาลที่ 10 จะเป็นช่วงที่ประชาชน เริ่มเข้าใจคำว่าธรรมะมากขึ้น แม้จะต้องผ่านความวุ่นวาย เศรษฐกิจตกต่ำและภัยธรรมชาติแต่จะมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ในตำราพยากรณ์โบราณของไทย หรืออลังกามีคำเตือนถึง3ภัยใหญ่ ที่จะทดสอบแผ่นดินไทยในยุคนี้ ภัยแรกคือความแตกแยกในใจคน ประชาชนจะมีความคิดเห็นแตกต่าง ขัดแย้งกัน บ้างก็เชื่อในสิ่งหนึ่ง บ้างก็เชื่อในอีกสิ่งหนึ่ง ความไว้วางใจจะถูกทดสอบแต่สุดท้ายที่สุดธรรมะจะนำทางให้ผู้คนกลับมาพบกัน ภัยที่สองคือภัยธรรมชาติ น้ำและไฟ น้ำท่วมใหญ่จะมาอีก ไฟป่า ภัยแล้งจะมาทดสอบความอดทนของผู้คน แต่จากความพินาศนั้นจะเกิดความเข้มแข็งใหม่ ผู้คนจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างมีสติ ภัยที่สามคือศึกภายนอกที่ใกล้เข้ามา แต่ไม่ถึงขั้นสงคราม เป็นความตึงเครียดจากประเทศเพื่อนบ้าน เป็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ แต่ด้วยพระบารมีและภูมิปัญญาไทย แผ่นดินจะผ่านพ้นไปได้โดยสันติ เมื่อภัยทั้งสามผ่านพ้นสิ่งมหัศจรรย์จะเริ่มปรากฏ มีคำกล่าวสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษว่า ใต้กรุงศรีอยุธยา พื้นแผ่นดินที่เคยเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ มีทรัพย์สมบัติแห่งยุคทองฝังไว้ ทั้งทองคำ เครื่องราชูปโภค ตำราศักดิ์สิทธิ์ และพระพุทธรูปที่หายไปตั้งแต่ครั้งกรุงเก่าแตก ในหนังสือโบราณของพระร่วง และพระนเรศวร มีการบันทึกไว้ว่า เมื่อยุคแห่งธรรมกลับคืนสู่แผ่นดิน ทรัพย์ที่ฝังไว้จะปรากฏเอง เพื่อนำความเจริญกลับมาสู่ชาติอีกครั้ง พระเกจิและนักพยากรณ์หลายท่าน ต่างพูดตรงกันว่าช่วงปีพุทธศักราช 2568 ถึง 2575 เป็น 7 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านของแผ่นดินไทย ในช่วง 7 ปีนี้ ประชาชนจะกลับมาศรัทธาในธรรมะมากยิ่งขึ้น วัดวาอารามจะเฟื่องฟู เยาวชนจะสนใจศึกษาเรื่องรากเหง้าของชาติ และที่สำคัญ แผ่นดินจะถูกปกป้องด้วยเทวดา หลวงพ่อหลายรูปกล่าวว่า ความศรัทธาที่คนไทยมีต่อรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวง ยังคงส่งผลบุญคุ้มครองประเทศไว้ ทำให้แผ่นดินไทยรอดพ้นจากภัยร้ายแรงหลายครั้ง แม้จะมีความยากลำบาก แต่จะไม่ถึงขั้นวิบัติ โครงการพัฒนาแบบพอเพียงตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เกษตรกรใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนประสบความสำเร็จ เทคโนโลยีและนวัตกรรมไทยเริ่มได้รับการยอมรับระดับโลก และที่สำคัญคนไทยเริ่มหันมามองกันด้วยความเมตตา ความขัดแย้งค่อยๆคลี่คลาย สังคมเริ่มเยียวยาและก้าวไปข้างหน้า ไปด้วยกัน และการสิ้นสุดของรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่จุดจบของความดี แต่คือการส่งต่อพลังแห่งความรัก ความศรัทธา แต่ความสามัคคีเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งการเริ่มต้นอีกครั้ง แผ่นดินไทยกำลังเดินสู่ยุคฟื้นฟู ประชาชนเริ่มมองเห็นแสงสีทองอีกครั้ง ในรัชกาลที่ 10 ยุคแห่งความรุ่งเรือง ที่พระพุทธทำนายเคยกล่าวไว้ว่า ยุคธรรมะแนะนำทาง ยุคที่ประชาชนจะเข้มแข็งด้วยความรู้และคุณธรรม ยุคที่แผ่นดินไทยจะกลับมายืนหยัดอย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง จงจำไว้ว่าความมืดไม่เคยอยู่ตลอดไป เพราะแสงแห่งธรรมะจะส่องสว่างทุกที่ ที่มีความศรัทธายังคงอยู่ เมื่อความมืดจางหาย แสงธรรมจะส่องทั่วแผ่นดินสุวรรณภูมิอีกครั้ง นี่คือยุคของเรา ยุคที่เราทุกคนมีหน้าที่สร้างความดีงามให้กับแผ่นดิน เพื่อให้สมกับพระมหากรุณาธิคุณที่รับมา และเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานของเราในอนาคต พระพันปีหลวงผู้เป็นทั้งมารดาแห่งแผ่นดิน และเป็นสัญลักษณ์สุดท้ายของรัชกาลที่ 9 และการจากไปอย่างสงบ คือสัญญาณแห่งการสิ้นสุด ยุคแห่งพระบารมีรัชกาลที่ 9 อย่างแท้จริง แผ่นดินสยามเข้าสู่ความเงียบสงัด ความรู้สึกสูญเสียนี้ไม่ต่างจากวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคต เมื่อปี 2559 แต่คราวนี้สิ้นสุดทั้งพระมหากษัตริย์ และพระราชินีในรัชกาลเดียวกัน เหมือนประตูแห่งยุคทองได้ปิดลงแล้วอย่างสมบูรณ์ พระพันปีหลวงทรงเป็นผู้หญิงที่มีพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ พระองค์เคียงข้างรัชกาลที่ 9 ในทุกเส้นทาง ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุข และแรงศรัทธาทำให้ประชาชนรักพระมหากษัตริย์อย่างสุดหัวใจ พระองค์ทรงทุ่มเทเพื่อศิลปวัฒนธรรมไทย ทรงกอบกู้ผ้าไหมไทยให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง และยังทรงเป็นผู้ปกปักรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ความเป็นไทยไว้อย่างสง่างาม พระพันปีหลวง ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยนและความมั่นคงของแผ่นดิน เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต เหมือนฟ้าทั้งฟ้าสะเทือน หลายคนกล่าวว่า พระบารมีของรัชกาลที่ 9 ได้จบสิ้นสมบูรณ์ลงแล้ว นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคแห่งความสมบูรณ์แบบรัชกาลที่ 9 คือยุคแห่งพระโพธิสัตว์ และพระพันปีหลวง คือมารดาแห่งโพธิสัตว์ เหมือนทั้งสองเสด็จดับขัน โลกก็เข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่คำทำนายเริ่มขยับตามกาลเวลา ตามคำทำนายเก่าแก่ของโหรหลวงในอดีตกาล มีบันทึกไว้ว่า เมื่อราชินีแห่งแผ่นดินทรงลาจาก จะเป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนยุค จะมีราชาองค์ใหม่ ที่นำพาความรุ่งเรืองกลับมาสู่สยามประเทศอีกครั้ง บ้านเมืองจะผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบ ความแตกแยกความวุ่นวายก่อนจะพบกับยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่สุด หลังสงครามแห่งความคิดยุติลง หลายโหราจารย์ได้เคยทำนายว่ารัชกาลที่ 10 จะเป็นรัชกาลแห่งการชำระ ชำระแผ่นดิน ชำระคน ชำระกรรมของชาติไทย และเมื่อครบวาระหนึ่ง จะเกิดแสงทองแห่งยุคกรุงศรีอยุธยาผุดขึ้นจากผืนดิน ทรัพย์สมบัติที่หายสาบสูญในยุคอยุธยาจะถูกค้นพบ ประเทศจะกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ และจิตวิญญาณของโลกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุครัชกาลที่ 9 สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ แต่พระบารมีมิได้สูญสิ้นไปไหน พระองค์ทั้งสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยทุกคน ตราบนิรันดร การจากไปในครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนของแผ่นดิน จากยุคของการสะสมบารมี สู่ยุคแห่งการนำธรรมะมาปฏิบัติจริงในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้ ล้วนหมุนตามกฎแห่งกรรมและกฎแห่งธรรม ไม่มีสิ่งใดสูญสลาย มีเพียงการเปลี่ยนผ่านจากรูปหนึ่งไปสู่อีกรูปหนึ่ง และบางทีพระพันปีหลวงอาจไม่ได้จากไปจริงๆ พระองค์เพียงแค่เปลี่ยนภพ เพื่อรอเวลาที่จะกลับมาช่วยโลกอีกครั้งในยุคแห่งการตื่นรู้ของมนุษย์ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ทรงเป็นแสงแห่งธรรม ที่จะนำทางคนไทยไปสู่ความรุ่งเรือง และความสงบร่มเย็นตลอดไป พระสุบินลึกลับของรัชกาลที่ 9 เมื่อพญาครุฑร้องไห้เป็นสายเลือด เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ เชิญรับชมรับฟังกันเลย วันนี้เรามีเรื่องเล่าอันน่าทึ่งมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาตั้งใจฟัง เพราะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวังหลวง เรื่องของพระสุบินลึกลับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเห็นพระสุบินที่เต็มไปด้วยสัญญาณอันลึกลับ บอกเลยว่าเรื่องนี้จะทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่า แม้แต่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทย ก็ยังต้องเผชิญกับความจริงแห่งชีวิตที่ว่า การเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องพระสุบินนั้น เราทำความรู้จักกับบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งกันก่อน นั่นคือหลวงพ่อวลาแห่งวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อวลา ท่านนี้ไม่ใช่พระสามัญธรรมดา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องการสร้างองค์พระยาครุฑที่สำคัญคือท่านมีความใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อย่างมาก ลองนึกภาพดูสิคะ พระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจากในหลวง ถึงขนาดที่ต้องส่งเชิญเข้าเฝ้า และร่วมฉันภัตตาหารด้วยพระองค์เอง นี่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและความไว้วางพระทัยที่พระองค์ทรงมีต่อหลวงพ่อวลา สิ่งที่น่าสนใจก็คือหลวงพ่อวลามีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องพญาครุฑและพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากในวัฒนธรรมไทย และที่สำคัญคือท่านสามารถถอดรหัสพระสุบินที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำ มาถึงจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเรื่องเล่านี้ค่ะ วันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเชิญหลวงพ่อวลาเข้าเฝ้าและร่วมฉันภัตตาหารในบรรยากาศที่เงียบสงบ พระองค์ทรงหันพระพักตร์มาทางหลวงพ่อวลา แล้วพระองค์ก็ทรงเริ่มเล่าพระสุบินที่ทรงเห็นมาเป็นเดือนแล้ว ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ในพระสุบินนั้น พระองค์ทรงเห็นพระองค์พระยาครุฑบินอยู่รอบพระวรกายของพระองค์ แต่ที่น่าตกใจคือพระยาครุฑร้องไห้ และที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือ สายตาของพระยาครุฑเป็นสายเลือดทั้งสองข้าง ยังไม่หมดแค่นั้น พระยาครุฑยังบอกและตบหน้าท้องอีกด้วย ลองนึกภาพดูสิคะ พระยาครุฑซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความสง่างาม และการปกป้องกลับมาปรากฏในพระสุบิน ในลักษณะที่ร้องไห้จนตาเป็นเลือด นี่คือสัญญาณที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง ถามหลวงพ่อวลาว่าเหตุใดพระยาครุฑจึงร้องไห้ และตบอกตบหน้าท้อง ตรงนี้เป็นช่วงที่หลวงพ่อวลาต้องเผชิญกับความยากลำบากมากค่ะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่าในความรู้สึกและจิตสำนึกของท่าน แม้จะไม่ปรารถนาที่จะตอบและไม่ต้องการพูด เพราะเกรงจะสะเทือนพระทัยแต่ก็ต้องถวายคำทำนายให้ตรงตามความเป็นจริง และนี่คือคำทำนายที่สั่นสะเทือนสายตาข้างขวาเป็นสายเลือด มหาบพิตรจะต้องทรงเสียสมเด็จย่า ซึ่งหมายถึงพระมารดา สายตาข้างซ้ายเป็นสายเลือด มหาบพิตรจะต้องเสียพระพี่นาง การตบที่หน้าอกมหาบพิตรอาจมีปัญหาเกี่ยวกับปอดหรือใบพลัด การตบที่หน้าท้องมหาบพิตรอาจจะเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะที่ลูกหมาก คำทำนายนี้ช่างหนักหน่วงและน่าเศร้าเหลือเกิน แต่นี่คือความจริงที่ต้องเผชิญ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสดับรับคำทำนายนี้แล้ว พระองค์ทรงเหมือนได้รับแสงสว่าง ที่ปลดปล่อยความมืดมิดให้หายไป พระองค์ทรงเกิดการทำพระทัยยอมรับในสัจธรรมที่ว่าคนเราเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่คือพระปรีชาสามารถ และพระปรีชาญาณที่ไม่ธรรมดาเลย แม้จะทรงเสียพระทัยแต่พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำรัสที่สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างลึกซึ้งว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่จะเกิดกับพระองค์เพียงคนเดียว แต่เกิดขึ้นกับคนทุกคนทั่วประเทศ พระราชดำรัสนี้สะท้อนให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงคิดถึงพระสงฆ์นิกรเป็นสำคัญ แม้ในยามที่ทรงเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดจากเหตุการณ์ดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงมีพระราชดำรัสที่สำคัญ2เรื่องคือ เรื่องแรกทรงให้หลวงพ่อวลาอย่าได้ลาสิกขาจากเพศบรรพชิตเลย และขอให้เป็นพระไปตลอดชีวิต หลวงพ่อวลาได้สาธุรับพระราชดำรัสและได้ปฏิบัติตามตั้งแต่นั้นมา เรื่องที่สองจุดกำเนิดสำคัญในการสร้างองค์พระยาครุฑขึ้นในวัดโพธิ์ทอง ก็เกิดจากพระราชดำรัสของพระองค์ที่ทรงให้สร้างพญาครุฑเพื่อล้างอาถรรพ์พญาครุฑได้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 หรือ 2536 และได้รับพระบรมราชานุญาตให้สร้างเขาวัง สิ่งที่น่าสนใจคือ หากใครเป็นทูตหรือเกษียณแล้วจะได้รับแจกองค์พญาครุฑไปคนละองค์ นี่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ของพญาครุฑที่สร้างจากวัดโพธิ์ทองแห่งนี้ องค์พญาครุฑถือเป็นครุฑหลวง และต้องได้รับพระบรมราชานุญาตในการสร้าง ผู้ที่บูชาพญาครุฑส่วนใหญ่จะมุ่งหวังความก้าวหน้า มีเป้าหมายและปรารถนาที่จะทะยานไปสู่เป้าหมายอย่างสง่างาม และแข็งแกร่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของพญาครุฑคือความกตัญญู ซึ่งผู้ที่มีศรัทธาหรือสักการะพญาครุฑจะลืมสิ่งนี้ไม่ได้เพราะความกตัญญูนี้จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริง และสำเร็จอย่างรวดเร็ว พญาครุฑถือเป็นตราแผ่นดิน และเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย การบูชาพญาครุฑและพญานาค สามารถบูชาร่วมกันได้ ด้วยหัวใจแห่งความกตัญญู ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวนี้สอนเราหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน 1. แม้จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชน แต่ก็ต้องเผชิญกับความจริงแห่งชีวิต เช่นเดียวกันกับเราทุกคน 2. การยอมรับความจริง และการมีพระปรีชาสามารถในการเผชิญกับปัญหาเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ 3. พระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงคิดถึงประสบนิกรเป็นสำคัญ แม้ในยามที่ทรงเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวด 4. ความสำคัญของความกตัญญูในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพญาครุฑ 5. พลังแห่งความเชื่อและศรัทธาที่สามารถช่วยเหลือเราในยามที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสะท้อนใจ เรื่องราวที่เราควรจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบแค่นี้ สิ่งที่น่าตกใจและทำให้เราต้องยอมรับในพลังแห่งพระสุบิน และคำทำนายนี้คือความจริงที่เกิดขึ้นภายหลังคำทำนายของหลวงพ่อวลาที่ว่าพระองค์จะเสียสมเด็จย่าและพระพี่นางได้เป็นความจริงขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำที่น่าเกรงขามของการถอดรหัส พระสุบิน ส่วนเรื่องสุขภาพที่คาดการไว้เกี่ยวกับปัญหาปอดและโรคมะเร็งที่ลูกหมากก็กลายเป็นเรื่องจริงที่พระองค์ต้องทรงเผชิญในช่วงปลายพระชนชีพ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นเรื่องจริงที่สั่นสะเทือนและน่าคิดมาก จากเหตุการณ์นี้ องค์พระยาครุฑที่สร้างจากวัดโพธิ์ทองจึงกลายเป็นที่เคารพสักการะอย่างมาก คนทั่วไปเริ่มเห็นถึงพลังแห่งการปกป้อง และการเตือนล่วงหน้าของพญาครุฑ หลายคนที่ได้บูชาองค์พระยาครุฑจากวัดโพธิ์ทอง เล่าว่า ได้รับการปกป้องจากอันตรายต่างๆ บางคนเล่าว่าได้รับการเตือนผ่านความฝัน บางคนได้รับความช่วยเหลือในเรื่องการงานและความก้าวหน้า ที่สำคัญคือ ผู้ที่ได้รับประสบการณ์เหล่านี้ล้วนมีจุดร่วมเดียวกันคือ การมีจิตใจกตัญญูและการใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของเรื่องราวนี้ คือแม้แต่พระองค์ทรงทราบถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์เอง แต่พระองค์ก็ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและพระสงฆ์นิกรอย่างเต็มพระทัย นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงเสียสละ แม้ทรงทราบว่าเวลาที่เหลือมีอยู่จำกัด พระองค์ยังทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศและดูแลปวงชนชาวไทย การที่พระองค์ทรงให้สร้างพระยาครุฑเพื่อล้างอาถรรพ์นั้น ไม่ใช่เพื่อหลีกเลี่ยงหรือที่จะเกิดขึ้น แต่ให้พญาครุฑเป็นสัญญาณแห่งการปกป้องคนไทยต่อไป ในยุคที่เราอยู่นี้องค์พระยาครุฑ จึงไม่ใช่แค่เครื่องรางของขลังธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงเราไปยังพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การบูชาพระยาครุฑจึงควรมาพร้อมกับการระลึกถึงพระคุณที่พระองค์ทรงมีต่อพื้นแผ่นดิน การนำพระราชดำรัสและแนวพระราชดำเนินมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ยังมีเรื่องราวลึกลับอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพระยาครุฑในวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อวลาได้เล่าว่า กระบวนการสร้างพระยาครุฑนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย การที่สร้างพระยาครุฑแต่ละองค์ต้องมีการเตรียมพิธีกรรมที่ซับซ้อน การเลือกวัสดุที่ใช้สร้างก็ต้องมีความหมายเฉพาะ ทองคำที่ใช้ต้องเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ เงินที่ใช้เป็นเงินที่ผ่านการชำระล้างแล้ว ที่น่าสนใจคือหลวงพ่อวลาได้กล่าวว่าในระหว่างการสร้างพระยาครุฑ บางครั้งจะเกิดปรากฏการณ์แปลกๆขึ้น เช่นการได้ยินเสียงร้อง หรือเห็นแสงประหลาดในเวลากลางคืน บางองค์ที่สร้างเสร็จแล้วจะมีน้ำหนักที่เบากว่าปกติ แสดงว่าได้รับพรจากเทพเจ้า แล้วบางองค์จะมีความแวววาวพิเศษที่ไม่เหมือนใคร มีเรื่องเล่าจากผู้ได้รับพระราชทานพระยาครุฑจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจมาก ท่านหนึ่งที่เป็นข้าราชการระดับสูง เล่าว่าหลังจากได้รับพระราชทานพญาครุฑแล้ว แต่เกิดความฝันที่เห็นพญาครุฑบินมาปกป้อง พยายามที่ต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ในการทำงาน อีกท่านหนึ่งที่เป็นทหาร เล่าว่าระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง แต่รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่คุ้มครองปกป้อง และสามารถผ่านพ้นอันตรายได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกคนที่ได้รับพระราชทานพญาครุฑก็มีจุดร่วมกันคือความรู้สึกความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในการรับใช้แผ่นดิน หลวงพ่อวลาได้อธิบายถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างพระยาครุฑกับพญานาค ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่เข้าใจในความเชื่อดั้งเดิม พระยาครุฑกับพญานาคอาจจะมีความขัดแย้งกัน แต่ในทัศนะของหลวงพ่อวลา พระยาครุฑกับพญานาคสามารถอยู่ร่วมกันได้ เพราะทั้งคู่มีจุดประสงค์เดียวกัน คือการปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีความดีงาม พระยาครุฑเป็นตัวแทนของพลังแห่งการก้าวหน้า ความแข็งแกร่งและการทะยานขึ้นสู่เป้าหมาย ในขณะที่พญานาคเป็นตัวแทนของพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ การดูแลรักษาและการให้การคุ้มครอง การที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสำคัญ เกี่ยวกับทั้งพระยาครุฑและพระยานาค แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการเข้าใจถึงธรรมชาติแห่งความสมดุล สำหรับผู้ที่สนใจจะบูชาพระยาครุฑ หลวงพ่อวราได้ให้คำแนะนำที่สำคัญว่าการบูชาพญาครุฑนั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนการบูชาพระยาครุฑนั้นคือการเตรียมใจ ต้องมีใจที่สะอาดปราศจากความโลภ โกรธ หลง การกำหนดจุดประสงค์ ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นประโยชน์ การระลึกถึงความกตัญญู ต้องนึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณ การสวดมนต์ สวดมนต์ด้วยความเคารพและความศรัทธา การทำความดี ต้องทำความดีควบคู่กับการบูชาที่สำคัญที่สุดคือ ต้องจดจำไว้ว่าพระยาครุฑจะช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่มีความกตัญญูและใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้น พระยาครุฑในฐานะตราแผ่นดินไทย มีความหมายลึกซึ้งมาก ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ธรรมดา แต่เป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของชาติไทย พระยาครุฑแสดงถึงความเข้มแข็งของชาติไทย ที่สามารถบินสูง และมองไปข้างหน้าได้ไกล การที่พญาครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์แสดงถึงการที่ชาติไทยมีการคุ้มครองจากเทพเจ้า การที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงใช้พญาครุฑเป็นตราแผ่นดิน แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการปกครองที่คล้ายคลึงกับพญาครุฑ คือการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การปกป้องคุ้มครองผู้ใต้บังคับบัญชา และการนำพาประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของพระสุบินและพญาครุฑนี้ สอนเราหลายสิ่งหลายอย่างที่สำคัญมากค่ะ ครั้งแรกความจริงแห่งชีวิต เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและปัญญา ครั้งที่สอง ความกตัญญูเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ครั้งที่สามเรามีเป้าหมายและการทำงานเพื่อส่วนรวม เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ครั้งที่สี่พลังแห่งความเชื่อและศรัทธา สามารถช่วยเหลือเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้ ครั้งที่ห้าการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และสะท้อนใจ เรื่องราวที่เราควรจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่จะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ